สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยหรืออาจจะกลัวนะคะ เรื่องของความตายค่ะ แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จุดจบแบบที่เราคิดกันก็ได้นะคะ
ใช่ครับ คือมันอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนผ่าน หรืออาจจะเป็นประตูไปสู่ความเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดที่เรียกว่า Mission to Beyond Death ปฏิบัติการเหนือความตายนะคะ จากอีบุ๊กชื่อเดียวกันเลย ซึ่งมันค่อนข้างท้าทายความคิดเราเหมือนกันนะ เรื่องชีวิตความตายการตื่นรู้
ครับ แล้วก็เรื่องศักยภาพของจิตมนุษย์ด้วยนะ ที่มันอาจจะไปได้ไกลกว่าที่เราเคยเข้าใจกัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะสำรวจแนวคิดนี้กัน ดูว่า เอ๊ะ มุมมองทางจิตวิญญาณกับเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ย อย่าง biocentrism หรือ quantum physics ที่ในข้อมูลเขาก็พูดถึง มันเชื่อมกันยังไง แล้วก็มีแนวคิดเรื่องตายก่อนตายด้วยค่ะ น่าสนใจมาก
ครับ มาเริ่มที่ประเด็นที่อาจจะฟังดูท้าทายที่สุดก่อนเลย คือความตายเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดจริง
ในข้อมูลนี้เขียนบอกว่าความตายเป็นเพียงภาพลวงตา เหมือนการเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสภาวะอะไรแบบนั้น
ๆ ซึ่งก็นำมาสู่คอนเซปต์ที่เรียกว่า Mission to Beyond Death หรือ MBD ที่เขาพูดถึงในเนื้อหานี่แหละครับ มันเหมือนกับจะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีทางจิตก็ได้นะ หรือเขาใช้คำว่า ฝังซุปเปอร์ชิปจิต
ฝังชิปจิต อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยใช่ไหมคะ หมายถึงปรับความคิดหรือติดตั้งมุมมองใหม่ๆเข้าไปเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเหมือนการปรับจูนจิตเรา ปลดล็อกความคิดเดิมๆที่มันจำกัดเราไว้กับเรื่องร่างกาย เรื่องมิติทางกายภาพ เพื่อให้จิตสำนึกเราอาจจะวาบ หรือเดินทางข้ามข้อจำกัดเดิมๆได้ แม้กระทั่งความตาย
น่าสนใจค่ะ แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์เฉียดตายหรือ NDE ที่หลายคนเคยได้ยินไหมคะ
เกี่ยวเลยครับ ในข้อมูลเขาก็เชื่อมโยงนะ บอกว่า NDE เนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองคนได้จริง ๆ หลายคนที่เจอประสบการณ์แบบนี้กลับมา เขาจะเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้น
เหมือนได้เห็นภาพรวมชีวิตหรือว่าได้คำตอบบางอย่าง
ใช่ครับ พากันเจอเป้าหมายชีวิตที่ชัดขึ้น หรือบางคนก็คือหายกลัวตายไปเลยก็มีครับ
แล้วในมุมวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มีพูดถึงไหมคะ
มีอ้างอิงครับ พูดถึงงานวิจัยอย่างของดรอัชมาลเซมาที่เขาตรวจเจอคลื่นแกมมาความถี่สูงในสมองของคนที่ใกล้เสียชีวิต
คลื่นแกมมา มันเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
คลื่นชนิดนี้ปกติมันจะเกี่ยวกับตอนที่สมองประมวลผลข้อมูลเร็วๆ ซับซ้อนนะครับ เหมือนสมองกำลังฉายภาพความทรงจำทั้งหมดกลับมาอย่างรวดเร็วมาก
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า life review หรือเปล่าคะ ที่เห็นชีวิตย้อนกลับมาเป็นฉาก
ๆ ใช่เลยครับ อาจจะเป็นที่มาของปรากฏการณ์นั้นใน NDE ก็ได้ ซึ่งทั้งหมด